ขออนุโมทนาความดีกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์นับตั้งแต่องค์ปฐมพระพุทธเจ้าพระองค์แรกจนถึงพระองค์ปัจจุบันขออนุโมทนาความดีกับพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ขออนุโมทนาความดีกับพระธรรมทุกธรรมบทขออนุโมทนาความดีกับพระอริยสงสาวกเจ้าทุกพระองค์ขออนุโมทนาความดี กับพระพุทธพระโพธิสัตว์ที่เป็นสัมมาทิฏิทุกพระองค์ขออนุโมทนาความดีกับเทวดาที่ทําหน้าที่ดูแลการเจริญพุทธมนต์ของชาวพุทธทุกพระองค์ขออนุโมทนาความดีกับเทวดาที่ทําหน้าที่ดูแลการเจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐานของชาวพุทธทุกพระองค์ตลอดจนข่านเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือนที่ปกปักรักษาที่แห่งน,นี้รวมถึงเทพสถิตในวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังในที่นี้ครูบาอาจารย์และเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าก็ดีขอพระเมตตาจากทุกท่านทุกพระองค์ทั้งที่ทราบนานและไม่ทราบทั้งที่รับลึกได้และระลึกไม่ได้ได้โปรดเปิดทางเปิดโอกาสให้ข้าพเจ้า จเจริญพุทธมนต์บทสอนเจ้ากรรมนเวรเรียบเรียงโดยพระอาจารย์ดรสิงห์ทนาราสโกได้เป็นผลสํเเ็็จสสำเร็จเกิดประโยชน์สุงทันทีทันใดก่อเกิดปัญญารู้แจ้งในกฎแห่งกรรมเข้าถึงสจัจธรรมได้โดยง่ายและได้ผลรู้ครอมป้องภัยแก่ข้าพระพุทธเจ้าในระหว่างที่จเจริญพุทธมนตนี้ด้วยเถิดณสงฟ้าโมสมดิน พุทธสงศิลทาสงสมุทรยักษสงอากาศพุทธทางแคลลาธรรมังแคลพาสัมคังแคลพาสัตรูภัยทานวินาสันตินักกาโรกับกุกสันโทสิโรมัชเชมกาโรโกนามรมโนนานาจิตเตพุทธากาโรกัสสปพุทโธจัทเ,เทเวเนเต กาโรสีสังกายุรินโคตโมยักกันเนยักกาโรอริยเมตรโยชิมานเตปัญจพุทธานามิหังพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพเทวะโหอะรังพุทโธอิิปิโสพะคาวนามิหัง มหาบุติตาโมทนาสาธุทิมหาบุธิตาโมทนาสาทุทิมหาบุติตาโมทนาสาทุทิาาาททบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรนะโมตัสสะภะคะวะโตอระะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะตวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอเตปิโสภะคะทวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมาสารติสทัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภะคะวาติ สวาคาโตภะวะตาธโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจัตตังเวทิตาโกวินยูอิติสุปฏิปันโนภะวะโตสาวกสังโฆปูชุปฏิปันโนภะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโน พรวัตโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนพคะวัโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถุริสปุคะลาเอสสัพพะวัตโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทาคินายโยอัญชลีกะระนิโย อนุตตรังปุญญาเขตตังโลกัสสานติสัพเพสัตตาอเวราหุนตุอภิญาปชาหุนตุอานิคาหุนตุสุขีอัตตานังบริหารโตสัพเพสัตตาสัพพะคุขาปมุจจันตุ สัพเพสัตตาลาธสัมปาติโตมาวิคัันตูสัพเพสัตตากัมมัสกากัมมทายาธากัมมยน ن กัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังการิสันติกัลยาณวาปาปะกังวา สัทายาธาภวิสันติทุกขโตทุกขทานันติปวาทันติพุทธามนาอิเวเรนาเวรานิสัมมันติทาพุทธาจนังอเวเรนาจะสัมมันติเอสธรรมโมสนันตโน พุทโธพุทธังรักษาธรรมโมธรรมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาพุทโธพุทธังอรหังธรรมโมธรรมังอรหังสังโฆสังฆังอรหังพุทโธพุทธังกันหาธรรมโมธรรมังกันหาสังโฆสังฆังกันหา อายุวันโนสุขังภาลังภาวันตุเมอาสาเปสิปุรอกังปาริปัตตังปาริขันตังมัจุราชาะพาสติมัจุราชาะปัสติสุญโตโลกังอเวคขัดสูสัทาสโตอัตตานุทิฏทิง ปูหัดจ่าเอวังมาจุตารโธศิยาเอวังโลกังอเวขันตังมาจุราชาณปัสสติอิมังสัจจาวาจังอะทิทามิทุติยัมปีอิมังสัจจาวาจังอะทิทามิ สิยามปีมังสัจจวาจังอทิทามิโยทันเทนะอาทันเทสุอัปปุเทสุทุสติทัสสานมัญญาตรานั้นขิปมีวานิชัจิตเวทนางารุสังชาหนิสรีรักษาจะเพทานังคาุูกัง วาปิอาคาทังจิตตะเขปังวะปาปุเนราชโตวาอุปัสสังอาภะคานังวะทารุนังบริขยังวะยาปินังโอคานังวะปะพังคุนังอัฐวาสะอาคารานีอาคีธาติปาวะโก กายสัเปทาทุปัญโยนิรสังโสอุปัจจติอันทธานิพิฆเวอามันตยามิโวทยวยาธรรมาสังคาราอปปมาเทนาสัมปาเทธาติอายังตถาคตสปัิมาวาจา ปุถิดทังโคเตนะภะทวตาชาณาปัสตาหราหตาสัมมาสัมพุทเธนะโอวาทปาติโมขังติอิขาทหีสัพะปาปัสสะอการะนังกุสลัสุปสัมปธาสจิตตปะริโยทัปนัง อิตังพุทธาศาสนาขันติปรมังตโปุตติปิขานิพานังปรมังวัฒนติพุทธานาอิปัปสิโตปารูปัคาติสัมโนโหติปรังวิเหทยันโตอนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมเค จาสังวโรมัตันวิตาจากขตาศม่งปันตันจาสยายนาสนงอิทิจเตจะอายุโคเอตังพุทธานาศาสนันตเมิตาอิสังสักสุตังปาโถเอวังเมสุตังเอกังสมยังภะควา สาวัดิยังวิหารติเชตวะเนอนาถปินทิกาสสารามีตัตตะโคภัตวาภิกขุอามันเตสิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภัตวตโตปัจจโสสุภัตวาเอตถวจาเมตายพิขเวเจโตวิมุตติยา na sevita ya pavita ya kata ya yani kata ya watu kata ya anutita ya paricita ya susama eka tasani sangsa pati kangka kata eka sukhang supati sukhang pati pochate, นาป่าป่กังสุปินันปัสสติมนุษย์สานังปิโยโหติอมนุษย์สานังปิโยโหติเทวตารคันตินาสะอาทิวาวิสังวาสทังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปปสิทธิ asam bula mo kalang karoti putaring apa tivi santo kama loku pangkoti meta ya ika e weje to wimotia yani watu kataya จิตายะสุสมารัตถยาอิเมเอกาทัสานิสังสปาติกังธาติอิทัมโวจพัคะวะอัตตมนาเตปิภูพัคะวโตภาสิตังอภินันทุนติอายุวัฏทะโกธนวัฏทะโกสิริวัฏทะโก ยะสวัตถโกภะลวัตถโกวันนวัตถโกสุขวัตถโกโหตุสัพพทาทุกขโรคะพยาเวราโสกาสัตตุจุปัฏวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาทันยสีติทัณ โสธิภาทยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังพุทธิจะยสวาสตวัตสาจะอายุจชะีวสิทธิพวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนสสัสธาโสธิภวันตุเม ภวตุสัพพมังคะลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสัทธาโสติภวตุเมภวตุสัพพมังคะลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสัทธาโสติภวันตุเมคำแปลบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเว แล้เพื่อให้เกิดพลังปกครองตนเองขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลาจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเพราะเหตุอย่างนี้ทั้ผู้มีพระภาคเจ้าพระพุบนั้นทรงเป็นผู้ไกลาจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระพุทธเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะเป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บำเพด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเดินจำแนมจำสังสอนสังแบบน, 3, 2, 3นี้พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระพาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติถึงเทียนได้ด้วยตนเอง เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้องเข้ามาใส่ตัวเป็นสิ่งที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนดังน,นี้สงสาววกของพระผู้มีกระภาคเจ้าหมูใ่ใดปฏิบัติดีแล้วสงสาวกของพระผู้มีกระภาคเจ้าหมูใ่ใดปฏิบัติตรงแล้ว สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมูนใดปฏิบัติสมควรแล้วได้แก่บุนคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นักเรียงตัวบุรุษได้แต่บุรุษนั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเป็นผู้ควรรับทักษินาทานเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ขอให้สรรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่ามีเวรต่อกันเลยอย่าพยาบาทปองร้ายกันเลยอย่ามีความทุกข์กายทุกใจเลยขอให้มีความสุขกายสุขใ,ใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดขอให้สัสรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงพ้นจากความทุกข์โดยการทวงเถิดขอให้สัรพสัตว์ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่าได้ประาศจากและอย่าได้พัดพลากจากสมบัติและอุคคลที่เป็นที่รักที่ตัวมีอยู่เถิดสัรพสัตผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้มีกรรมเป็นทายาทเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกระทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วจักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต่างตรัสสอนไว้ว่าทำทุกแก่ท่านทุกนั้นจะมาถึงตนในการไหนๆเวรย่อมไม่ระนับด้วยการจองเวรเวรทั้งหลายย่อมระนับด้วยการไม่จองเวรเท่าน,นั้นขอคุณพระสีรัตนตร,ตรย คือพระพุทธรธรรมและพระอริยสงฆ์จงปกป้องคุ้มครองรักษาทั้งคุณญ,ญาณบาร,รมีของพระอริยผู้ทรงอภินญาทั้งหลายจงช่วยปกป้องคุ้มครองช่วยให้มีอายุยืนยาวมีผิวพรรณ่องใสมีความสุขและมีพลังคุ้มครองเป็นเหตุให้เกิดพลังปาฏิหาริย์นันเป็นอัศจรรย์ทำให้พญามัจจุราช เจ้ากัมนายเวนไม่พ ну ูดถึงและมองไม่เห็นข no ้าพเจ้าน네ี่เนใส่ช mm ื่อวบรางครับเธอจงมองโลกหรือตัวเองให้ว่างเปล่าไม่มีตัวตนเมื่อเข้าใจมองโลกหรือตัวเองว่าว่างเปล่าไม่มีตัวตนมัจจุราชเจ้ากัมนายเวนจะมองไม่เห็นเธอขอกล่าวย้ำอธิษฐานขอให้เป็นจริงอย่างนั้นอย่างแท้จริง แม้ครั้งที่สองขอกล่าวย้ำอธิษฐานขอให้เป็นจริงนั้นอย่างแท้จริงแม้ครั้งที่สามขอกล่าวย้ำอธิษฐานขอให้เป็นจริงอย่างนั้นอย่างแท้จริงผู้ใดประทุกสร้ายหรือคิดร้ายต่อผู้ไม่ประทุกสร้ายหรือไม่เคยคิดร้ายต่อลงโทษผู้ที่ไม่เคยทําความผิดย่อมได้รับภัยร้ายแรงสิบประการอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างทันตาเห็นคือ 1> 1. ได้รับทุกขเวทนาหรือทุกขทรมานอย่างแรงว่า 2. สรีระร่างกายถูกทำลาย 3. เจ็บปวยอย่างหนัก 4. มีจิตฟุ้งซ่านอย่างหนักอาจถึงกับเป็นบ้า 5. ถูกทางราชการทำโทษอย่างรุนแรง 6. ถูกกล่าวหาว่ามีความผิดอย่างร้ายแรง 7. สศูญเสียญาติาขันมิตรแ ทรัพสมบัติมีอันผี่น่าจิบหาย 9. ก้าไฟป่าหรือไฟไหม้บ้านชนิดไม่ทราบสาเหตุไม่น่าจะเกิดภัยเช่นนั้น 10. ตายไปแล้วยังตกนรกชดใช้กัรมต่อมานี่สิทธิกษุททั้งหลายมานาบัดนี้ฉันขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายคือสิ่งที่ประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสงคาญและวิญญาณ รุงแต่งให้เป็นตัวตนมีความเสื่อมสิ้นสลายไปเป็นธรรมดาพวกเธอพึงดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเธอดคือให้มีสติควบคุมเสมออยู่กับปัจจุบนันด้วยความมีสติเสมอนี้เป็นพระวาจาสุดท้ายของรพระตราคตเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้เห็นเป็นพระอระหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมคือหลักคำสอนสำหรับผู้จักปฏิบัติตนเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสเป็นหลักการโดยย่อว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้ขาวรอดทำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติคือความอบกลั้นทำเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอย่างยิ่งผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นวันพชิตเลยผู้ทํำสัตว์อื่นให้ลํำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายการสํารวมในปาติโมกข์คาเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคการนอนการนั่งในที่อันสงัดความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง ทำ6อย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมตตานิสังสาสุดต่างปางถบทสวนพระสูตรว่าด้วยอันิสงส์ของการเจริญเมตตาธรรมข้าพระเจ้าคือพระอานนท์เทระได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารอารามของอาณาทาิณมิธิกราบดีแห่งภูสมสังวรที ในการนั้งแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรสเตียบพระภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคำนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้อันหลุดพ้นบำเพ็ญจมุลนนแล้วทำให้มากแล้วทำให้มากแล้วคือชำนาญให้ยิ่งเป็นที่พึ่ง ทำให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิดอานุคคลสั่งสมอบรมแล้วบังเพ็ินให้มากแล้วย่อมมีอาน,นิสงสิเป็นประการอย่างนี้อาน,นิสงสิเป็นประการอะไรบ้างผู้เจริญเมตตาจิตนั้นหนึ่งย่อมหลับเป็นสุขสองเมื่อตื่นขึ้นก็ย่อมอยู่เป็นสุขสามหลับอยู่ก็ไม่สันน้ายสี่เป็นที่รักของเรามนุษย์ทั้งหลาย 5. เป็นที่รักของเหล่าอมนะุษย์ทั้งหลาย 6. เทวดาย่อมคุ้มครองอักษา 7. ไฟก็ดียาพิษก็ดีสักราวุธก็ดีย่อมทำอันตรายไม่ได้เลย 8. จิตย่อมเป็นสมาธิได้รวดเร็วอย่างยิ่ง 9. อยู่หน้าย่อมผ่องใส 10. เป็นผู้ไม่ลุ่มหลงเมื่อทำการจิตวิยาตาย 11. เมื่อ,อยังไม่บรรลุคุณวิเศษยิ่งย่งขึ้นไปย่อมเป็นผู้เข้าถึงกโลกแล้วดูกนที่สุดทั้งหลายเมตตาเป็นไปเพื่อความบุคคลวิ่จิตนี้อันบุคคลบางเพนจดคุณแล้วทําให้มากแล้วทําให้มากแล้วปูชํำนานให้ยิ่งเ็นที่ขึงใจทําให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิอันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบาเพนให้มากแล้ว ย่อมมีอนิสงส์1 1ป,ประการอย่างนี้แลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายอันนี้แล้วพระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็มีใจยินดีพอใจในภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยประการฉะนี้แลความเจริญอายุความเจริญทรัพย์ความเจริญสิริความเจริญ,ญยศความเจริญพระกำลังความเจริญวันณะผิวพันธความเจริญสุข จงมีแก่ข้าพเจ้าในการทั้งปวงทุกโรคภัยเวรทั้งหลายความโศกศัตรูอุปัตถวะทั้งหลายและอันตรายทั้งหลายเป็นอันหนึ่งจงพินาศไปด้วยเดชความชนะความสำเร็จทรัพย์ล่าความสวัสดีความมีโชคความสุขพละงกำลังสิริอายุวันนักขีปนโภคะความเจริญความเป็นผู้มียศ อายุยืนร้อยปีและความสำเร็จในชีวิตจงมีแก่ข้าพเจ้าขอสัพพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้าด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อขอสัพพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้าด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมือ่อขอสรรพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้าด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมือ่อจบท้ายให้ท่านหลับตาอธิษฐานในใจว่าขออโหสิขออโหสิขออโหส,ออโสิได้โปรดให้อโหสิกรรมด้วยเถิดขอเราและท่าน จงเป็นอิสระจากวิบากเวรกรรมร่วมของกันและกันนับบัดนี้เธอ